สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มแชร์ใน TikTok กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า kmm th นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์ kmm th ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการนะคะ ให้เลือกกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และอีกอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ แพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ อีเมลตัวนี้สามารถเมลขึ้นมาได้นะคะ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตัวนี้สองติ๊กนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm th แล้วนะคะ ไปที่หมวดคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ กดหมวดหมู่ตรงไหนเป็นบริการของแพลตฟอร์มตัวนั้นๆเลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็น Facebook โทษนะคะ วันนี้จะเลือกเป็น TikTok นะคะ บริการตรงนี้นะคะ ก็เลือกเป็น TikTok นะคะ เพิ่มแชร์นะคะ บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ ขอเลือกไปด้านบนสุดนะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการเป็นโพสต์นี้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ สี่พัน นะคะ นำมาวางได้เลยค่ะ ตัวนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ แต่ไป หนึ่งร้อย นะคะ ในราคาไม่ถึงบาทถูกมากๆเลยนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีกันอยู่หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคาร อั่งเปา wallet คริปโตนะคะ สามารถสั่งจ่ายกันไปได้เลยค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้คือเรียกออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอดำเนินการกันนะคะรอกันสักครู่ค่ะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของเว็บไซต์นี้ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงรูปดวงตาได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ตรงนี้กันเลยนะคะ แนะนำไปตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยค่ะ นำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า TikTok กันนะคะ ยอดแชร์ขึ้นกันหรือยังลองรีดูสักครั้งนะคะตอนนี้ยอดแชร์ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ ขึ้นหลายเท่าตัวเลยนะคะ สั่งไปหนึ่งร้อยได้สองร้อยเลยนะคะ เพื่อนๆใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตน การเพิ่มความปังของช่องลองให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมเลือกใช้บริการของเว็บไซต์ kmm ที เอช นะคะ